ใครกันหนอดาราสาวติดโควิด แฟนเปย์ชดเชย ยกเลิกงานยิ่งกว่าประกัน7หลักเบาๆ เรื่องราววงการบันเทิงช่วงนี้ นักข่าวหลายสำนักก็บ่นกันใหญ่ว่าทำไมเงียบสนิท บ้างก็ว่าหาอะไรเขียนกัน เต้าข่าวกันไปเรื่อย แต่จะบอกว่าแฉเรื่องข่าวๆกันไปเยอะแล้ว เรื่องที่น่าอิจฉาก็มีให้เผือกกันนะจ๊ะ สดๆร้อนๆ ไม่นานมานี้ก็ได้มีข่าวใหญ่ข่าวโตอะไรหรอกเพราะว่าเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ก็ยังคงไม่หมดไปจากประเทศไทยทำให้ดาราสาวท่านหนึ่งที่เขาเล่าว่ากำลัง in love กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจก็ไม่รอดจากการติดโควิดในรอบนี้ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีซ่อนอยู่ให้น่าอิจฉาเพราะว่าดันไปรับเชื้อ ATK 2 ขีดนะครับทั้งคู่เลยต้องกักตัวกักใจคู่กันไปเลยจ้า งานนี้ 10 วันเต็มๆตามมาตรการก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ดาราสาวคนดังกล่าวอักษรย่อชอช้างต้องรับบทแม่บ้านดูแลความเป็นอยู่ของตัวเองและคนรักเพราะสลดใจกับงานที่ต้องยกเลิกไปทั้งที่ช่วงที่ผ่านมางานแน่นมากงานนี้เจ้าตัวรวมถึงผู้จัดการเล่าความแฮปปี้อยากแชร์ต่อแต่กลัวใจคนหมั่นไส้เลยยังบอกชื่อไม่ได้ไว้เจอหน้าจะถามให้ ทางด้านดาราพิลาศแห่งคมชัดลึกบันเทิงแย้มให้แล้วกันเผื่อใครจะอิจฉาเล่นๆเพราะดาราสาวทำหน้าที่ล้างจานอยู่ด้วยความเบื่อหน่ายไม่ได้ออกไปทำงานด้านฝ่ายชายที่เพิ่งเปิดตัวเป็นแฟนได้สักระยะก็อดเห็นใจกับงานที่ยกเลิกไปไม่ได้กดโอนเงินให้ทันทีหลักล้านไปเลย เพื่อเป็นรางวัลหลังจากต้องหยุดรับทรัพย์จากการทำงานเป็น10วันบอกได้คำเดียวว่านี่แหละเจอจ่ายจบของจริงต้องบอกว่าคุณเจ้าขาแข่งบุญแข่งวาสนาก็ได้อยู่แต่แข่งด้วยความรักเอยเตยหอมไม่น่าไหวเพราะดีกรีแฟนหนุ่มที่เป็นน่ะก็ไม่ธรรมดาแต่บอกเลยว่าดาราสาวคนที่กล่าวถึงนี้ไม่ขอดูฐานะแล้วนะจ๊ะถ้าให้ใบ้เพิ่มก็จะเจ็บมากเยอะ ออกรายการไหนมีน้ำตารายการนั้นแต่ชีวิตจริงจอยยิ่งกว่าแต่รักครั้งนี้ดูแฮปปี้เวอร์ไม่เชื่อเดาเล่นๆโยงหาใครก็ลองไปส่อง IG ดูรับกันบอกเลยว่าฝ่ายชายอาจดูอยู่นอกวงการแต่ฝ่ายหญิงก็เป็นอีกคนที่ร้องอ๋อแน่ถ้าเอ่ยชื่อไปเอ้าพวกเรา พอฟังแล้วระวังตาลุกกันเป็นไฟนะจ๊ะอยากวาสนาดีแบบนี้รีบหาแฟนด่วน